ครับ โอ้ ครับ ครับ อันนี้กรอบๆ เลยครับ ครับ เฮาก็สินำปลานิลที่สุกแล้วครับ มาพักไว้ก่อนครับ เพื่อว่าให้สะเด็ดน้ำมันครับ ครับ อันนี้สุกแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ขายตัวละ 70 บาทครับ ปลานิลทอดกรอบๆ ครับ ครับ แป้งทอดกรอบครับ ใส่เข้าไปครับ ประมาณครึ่งถุงครับ ต่อน้ำ 1 ลิตรครับ ครับ คนครับ โคเลโคเลครับ เพื่อว่าสิให้แป้งกับน้ำละลายครับ ละลายแป้งครับ ตามด้วยรสดีครับ ห่อละ 5 บาท หนึ่งซองครับ ใส่ลงไปครับ คนอีกครับ โคเลโคเลครับ ครับ หลังจากคนแล้วครับ ตามด้วยชูรสครับ ห่อละ 5 บาทครับ คนครับ เพื่อว่าให้ส่วนผสมนี่เข้ากันครับ ปลานิลทอดครับ ครับ
สีผสมอาหาร
สีครับ สีผสมอาหารครับ ครับ คนครับ ปลานิลทอดครับ ครับ เกลือป่นครับ ครับ ใส่เกลือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ คนครับ โคเลโคเลครับ ครับ ปลานิลครับ ครับ บั้งครับ เพื่อสิเอาขี้ออกครับ ครับ ปาดท้องไปก่อนครับ ปึ๊บครับ ครับวิธีเอา ขี้ปลานิลออกครับ ซ่อนครับฟืบครับโอ้ขวดออกมาเลยครับ ครับ ใส่ซ่อนครับ แป๊บเดียวครับ ครับหลังจากเอาขี้ออกครับเอาก็สิมาถอดเกล็ดครับ ปลานิลทอดครับต้องเอาเกล็ดออกครับ ครับถอดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็สินำปลาไปล้างครับ หลังจากถอดเกล็ดแล้วครับ เมื่อนี้ทายกลางแดดนี่ครับ ครับถอดเกล็ดครับ ใส่ซอสนี่กันครับ ครับหลังจากถอดเกล็ดแล้วครับ คาสิมาบังครับ
มันคืออะไร
บังครับ
มันคือตุ๊กตาอะไร
ครับ บังรัดกันครับ
เอาอันนี้
ครับบังไปเรื่อยๆครับ
จะเอาอันนี้นะ
ครับ เอาสิล้างน้ำเปล่าอยู่มัน3น้ำครับ ครับ
อันเล็ก โอ้ยจะ
น้ำล้างน้ำเกลือ1ครับ น้ำเปล่า2ครับรวมเป็น3ครับ ปลานิล ทอดครับ
แต่ก็ไม่ได้
ครับกระทะครับ เอาสี เติมน้ำมันลงไปครับ
แต่นั่นมันทำไม
ครับน้ำมันพืชครับ ใส่ลงไป
ให้มันจาง ออกมา
ครับ ใส่น้ำมันพืชประมาณ3ขวดครับ อันนี้ขวดที่2ครับ
ว่ากินอันนี้ไหม
ครับอันนี้ขวดที่3ครับ เอาที่ใส่ไฟกลางครับทอดครับ ที่บ่ได้ใส่ไฟแห้งครับ ใส่ไฟประมาณปานกลางครับ ทอดปลานิลครับ ครับปลานิลครับ ใส่ปลานิลสดด้วยครับ ครับเอาลงใส่น้ำหมักครับที่เขาหมักขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ ฟืบลงไปครับ ครับเขาสีหมักปลานิลทิ้งไว้ประมาณ20นาทีครับเบิ่งครับ ครับ น้ำมันร้อนครับ ปึ๊บลงไปครับ นี่ครับ ปลานิลที่เราหมักไว้ครับ ใส่ลงไป ครับ กระทะหนึ่งครับสิได้ประมาณสามตัวครับ ครับ เฮาก็สิปล่อยไปประมาณนี้ครับ อย่าเพิ่งกลับครับ ครับ สิใส่ไฟปานกลางครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ ช่วงแรกๆครับ ที่ยังบ่ทันกลับเลยครับ เพราะว่าเนื้อปลานิลที่ยุ่ยครับ หรือว่าสิแตกครับ หลุดออกครับ รอให้ปลานิลสุกครับ รอปลานิลกรอบนิดๆครับ เวลาเฮากลับเนื้อปลานิลก็สิบ่ได้หลุดออกครับ ครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ ครับ อันนี้เริ่มเลยครับ เริ่มสิกรอบแล้วครับ นะครับ ครับ ค่อยขยับครับ แต่ยังบ่ได้กลับเลยครับ
เขากลับแล้ว
ครับ ขยับ ครับ เบิ่งครับ อันนี้กลับรอบแรกครับ อันนี้เริ่มเหลืองแล้วครับ ครับ รอครับ รอให้ปลากรอบครับ ต้องกรอบนอกนุ่มในครับ เนื้อหวานๆครับ ปลานิลทอดครับ นี่ครับ ค่อยขยับไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้นี่กลับไปรอบนึงแล้วครับ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ครับ โอ้ ครับ ครับ อันนี้กรอบๆเลยครับ ครับ เฮาก็สินำปลานิลที่สุกแล้วครับ มาพักไว้ก่อนครับ เพื่อว่าให้สะเด็ดน้ำมันครับ ครับ อันนี้สุกแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ขายตัวละ 70 บาทครับ ปลานิลทอดกรอบๆครับ